และที่สำคัญก็จะไปดูนะคะพี่น้องนักสร้างบารมีที่ต่างแดนนั้น สร้างบารมีกันเรียกได้ว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันเลยทีเดียว
ครับ
ใช่ครับ
กับกิจกรรมงานบุญต่างๆที่เกิดขึ้นเตรียมพร้อมที่จะให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้ร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันเราไปเริ่มกันที่โซนสหรัฐอเมริกากันเลยค่ะ
ใช่เชิญครับ เราไปเริ่มกันที่ประเทศแคนาดากันก่อนเลยนะครับ เป็นงานบุญวันอาทิตย์ของวัดภาวนามอนทรีออลในวันอาทิตย์ที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา ในภาคเช้าพระอาจารย์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรม ต่อด้วยพิธีตักบาตร โดยมีประธานตักบาตรคือคุณประภัสสรแก้วดี ต่อด้วยพระอาจารย์ได้แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องวุฒิธรรมสี่ประการ คือธรรมที่เป็นเครื่องแห่งความเจริญ รวมถึงเป็นธรรมที่ก่อให้เกิดความเจริญงอกงามด้วยครับ และทุกๆท่านก็ได้ร่วมถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานในช่วงเช้าด้วยครับ ซึ่งภาพที่เห็นนี้อยู่เป็นพิธีในส่วนของการตักบาตร
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของเราชาวพุทธทุกๆท่าน ในการสร้างมหาทานบารมีที่สามารถทำได้ทุกๆวันทีเดียวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ทำได้ทุกวัยด้วยนะคะเมื่อสักครู่จะเห็นว่ามีน้องตัวน้อยๆนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่นั้นก็เริ่มปลูกฝังกันตั้งแต่ยังเยาว์วัยเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ในภาคบ่ายพระอาจารย์ก็ยังได้นำสาธุชนทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรม แล้วก็แสดงพระธรรมเทศนา เมื่อเสร็จพิธีทุกท่านก็ได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันด้วยความปลื้มปิติใจครับ
ใช่ค่ะ นี่คือที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ของวัดภาวนามอนทรีออลนะคะ
ครับ